สวัสดีค่ะนานะคะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคเพิ่มเพื่อนยังไงไม่ให้เพื่อนรำคาญนะคะ เวลาที่เรากดไปขอเพิ่มเพื่อนใครแล้ว ถ้าเขารับเราเป็นเพื่อนแล้ว สิ่งที่เราไม่ควรทำนะคะ ก็คือทักแชทไป แล้วก็ไปนู่นนี่นั่นกับเขาสร้างมันคือการสร้างความน่ารำคาญให้กับเขานะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ อย่าไปกระตุ้นอะไรให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่านาเคยเจอค่ะ ขอนาเป็นเพื่อน นาเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์แล้วก็เออ ก็โอเคนะนาก็รับใช่ไหมคะ พอรับปุ๊บแล้วไม่ถึง 10 วิค่ะ ทักแชทมาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นคือแบบว่า ทักมาทำไม พอทักไปทักมาคุยไปคุยมาก็มาเสนอยัดเยียดการขายของให้กับเราแบบนี้ค่ะ ไม่ดีนะคะ อย่าทำแบบนี้กับใครนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะคะ อยากเป็นเพื่อนกันใน Facebook ยาวๆ นานๆ ให้สร้างสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกันนะคะ ถึงเพื่อนของเราเขาจะไม่ซื้อสินค้าไม่ใช้บริการอะไรกับเรา แต่เขาช่วยเรากดไลค์แน่นอนนะคะ อาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์ เขาอาจจะส่งต่อคลิปเราวิดีโอเราหรือว่าส่งต่อการค้าการขายของเราเนี่ยแชร์ออกไปใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้ผู้คนอื่นๆ ที่เขาสนใจสินค้าของเราเนี่ยเข้ามาสั่งซื้อสินค้ากับเราก็ได้ทำแบบนี้จะดีกว่านะคะ ให้สร้างสัมพันธ์ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆกับเพื่อนดีกว่านะคะ อย่าทักแชทเขาไปเพื่อเสนอขายให้เขารำคาญใจนะคะ ขอบคุณค่ะ